สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนุจะพาเข้าครัวนะคะ ทำข้าวต้มให้คนป่วย มาเลยค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ แครอท เราเตรียมไว้แล้วคือปอกเปลือกมันแล้ว หัวหอมใหญ่ ฟักทอง อันนี้ก็เอาเปลือกออกแล้ว แล้วก็ กวางตุ้ง กวางตุ้งนี่เรา ล้างเรียบร้อยแล้ว เราจะหั่นนะคะ ทุกอย่างเราหั่น เพื่อจะให้มัน หั่นเล็กๆ เพื่อจะให้มันเปื่อย เวลาต้มคนป่วยจะได้กินง่าย แล้วก็ หมูสับนะคะ หมูสับนี่เราก็ใส่ประมาณครึ่งของที่เราเตรียมไว้ แล้วก็มี ตับ ตับนี้เราก็ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วนผสม วันนี้ แต่หม้อเราเตรียมไว้แล้ว หม้อเราเตรียมน้ำร้อนไว้แล้ว ใส่เกลือไปหน่อยนึง ก็คนป่วยจะกินเค็มไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้หม้อเดือดก่อน หม้อเดือดค่อยใส่หมูกับตับนะคะ ถ้าใส่ตอนนี้หม้อไม่เดือดแล้ว หมู จะทำให้คาว นี่เราจะมาหั่นผักเลยนะคะ ฟักทองนี่หั่น ชิ้นบางๆ แต่ฟักทองไม่เป็นไร หั่นชิ้นใหญ่ก็แต่อย่าใหญ่มากนะ เพราะว่าเขาเปื่อยง่าย แครอทนี่ต้องหั่นชิ้นเล็กๆ ถึงเขาเปื่อยแล้วเขาก็ไม่ยุ่ย กินยากค่ะ ไม่เห็นอะไม่เห็นเราหั่นหอม หอมนี่เราจะหั่น เป็นบางๆอย่างนี้นะคะ พอหั่นบางๆแล้วเราจะมาซอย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 เล็กๆอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เราจะซอยออกเป็นเล็กๆชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะหอมนะคะ จะได้เปื่อยง่ายๆ ทำข้าวต้มนิด ทำข้าวต้มให้คนป่วยไม่ต้องทำหลายวันนะคะกลัวมันเสียประมาณ2 วันก็พอแล้ว เราก็ได้หอมประมาณนี้นะคะใส่หม้อได้นะ เพราะ หอมนี่มันจะเปื่อยง่ายอยู่ ใส่หม้อเลย มือสะอาดอยู่นะคะล้างแล้วเรียบร้อย อันที่สองคือแครอท แครอทก็ทำชิ้นเล็กๆบางๆซอยก่อน ซอยให้บางแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกรอบนึง ถ้าชิ้นใหญ่มันจะไม่เปื่อยง่าย ผักพวกนี้กินแล้วมันจะออกหวานๆเพราะเราแทนน้ำตาลได้ ถ้าคนป่วยเป็นเบาหวานจะกินน้ำตาลไม่ได้ ต้องใช้พวกผักแทนน้ำตาล แล้วแครอทมันมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว กับฟักทอง นี่แล้วเราก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเพราะเราหั่นบางๆแล้ว เนี่ยเราซอยเราได้ประมาณนี้นะคะ ซอยเลยซอยให้หมดเป็นชิ้นๆไปเลย ใส่หม้อปุ๊บ เดี๋ยวเตรียมหมูใส่นิดนึงเอาหมูใส่สักครึ่งนะคะ ต้มให้น้ำซุปมันออกจะได้หวานหวาน นี่ ตับลงไป ผักที่เราจะใส่ตามหลังนี่ก็มี ต้นหอมผักชีนะคะแต่นี่เราใส่ทีหลังนะเดี๋ยวจะบางคนดูแล้วจะบอกเอ๊ะทำไมไม่มีเราเอาไว้ที่หลังนะคะ แล้วตอนนี้ทุบรากมันใส่หน่อย รากผักชีจะได้หอมๆ เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะถ้าใคร รากผักชี ตำกับกระเทียม แล้วเราก็ใส่ช่องฟิตเวลาเราทำแกงจืดทำต้มอะไรเงี้ยเราสามารถเอามาทำ แกงได้เลยนะคะ บดให้มันละเอียดกับกระเทียมแล้วก็บางคนก็ชอบใบพริกไทยก็ บดแล้วก็ใส่ถุงใส่ช่องฟิตไว้ได้เวลาต้มก็เราไม่ต้องไป ไอ้นั่นเอามาใส่เลยแทนคนอได้ค่ะ ชอบมากก็ใส่มากอยากให้หอมมากแล้วก็ใส่ ขอ ตับที่เราต้มไว้อะเราต้มนานไม่ได้เราต้องเอาออกมาหั่นข้างนอก มันจะแข็งเราใส่ทีหลังข้าวต้มค่ะ ทำข้าวต้มทำวันหนึ่งอ่ะ อยู่ในครัวนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งออกไม่ได้ ร้อนร้อนเหงื่อแตก เลี้ยงคนป่วยก็ต้องทำกับข้าวให้เขาด้วยนะคะ แต่ของนายจ้างเขาทำเองค่ะ เราดูแลเฉพาะส่วนของคนป่วย ป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาเขาด้วย ได้ยินแต่เสียงหั่น ใครเคยทำข้าวต้มให้คนป่วย สูตรอื่นมั่งคะ ถ้าสูตรนี้ ถ้าใครมีสูตรก็แนะนำได้นะ แต่เราเคยทำแบบนี้คะ สูตรของแล้วแต่สูตรเนาะแล้วแต่คนทำเนาะ แต่สำหรับเราชอบสูตรนี้ ใส่ผักเยอะๆ เพราะใส่ผักเยอะๆนี่จะทำให้ ระบบขับถ่ายดีค่ะไม่ต้องใช้ยาระบาย คนป่วยบางคนนอนติดเตียงก็ต้องใช้ยาระบายเนาะ พอร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหว พอร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหวแล้วก็ขับถ่ายยาก ถ้าเขากินได้อยู่ก็ให้เขากินผักเยอะๆ ต่อไปก็ฟักทอง ฟักทองเราหั่นชิ้นขนาดนี้ได้นะคะเพราะว่าฟักทองเปื่อยง่าย เปื่อยแล้วยุ่ยไวฟักทอง ฟักทองนี่ก็ใส่แล้ว ก็ทำให้ข้าวหวานได้ค่ะ ข้าวต้มหวานแทนน้ำตาลได้จ้ะ ส่วนมากคนที่เป็นโรคเบาหวานนี่เขาจะชอบออกกินหวาน เราก็เลยจัดผักประเภทออกหวานให้กิน แล้วก็ทำให้สีสันของอาหารออกมา สวย มีส้มมีเหลืองมีเขียว นี่หมูที่เรา เอาลงไปลวกไว้เราจะใส่ทีหลังเพราะว่ามันสุกแล้วถ้าให้มันสุกนาน หมูมันจะแข็ง ตับเราก็ลงไปพอประมาณแล้วสุกแล้วเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าสองอย่างนี้ถ้าใส่พร้อมกันเนี่ย ใส่พร้อมกับพวกผักพวกอะไรจนผักมันเปื่อยมันอะไรเนี่ยมันจะทำให้หมู กับตับนี่มันแข็งคนป่วยจะเคี้ยวยากค่ะ เห็นนะ นี่ สีสัน สีสันที่อยู่ในนะ ข้าวต้มละข้าวต้ม เห็นไหม กล้องหน้าของเราเป็นไงไม่รู้ พอถ่ายอย่างเงี้ยจะหากล้องหน้าไปไม่ค่อยได้ มันต้องแบบนี้ ไม่ค่อยถนัดด้วยเราอะ สีมันก็จะออกลักษณะนี้นะคะ รอ แล้วก็รอข้าว รอผักเปื่อยแล้วก็เอาข้าวลง ทุกอย่างมีแค่นี้ค่ะ วันนี้ก็ ให้ความรู้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ